ไม่รู้
ผมไปมังกรเล็กก่อนนะ เฮ้ยมันสติปจะไปจริงเหรอ ยืนยืนยืนเบิกไปแบบนั้นก็เอาให้แบบว่าพยายามตีแพ้ๆมาหน่อยได้ปะ อือหือมันไม่สู้เลยวะ ยังไม่ไม่สี่อย่าเพิ่งบวกนะ
จบบนนะ
เอ่อฉี่เติมก่อน
เลยมันเดินมา
ฉี่มันเรื่องสองก่อน
เฮ้ยฟ้า มันดึงฟ้า
ลองไหม
เราอย่าไปเล่นกับสองตัวนั้นเลย
โอ้ย
ต้น
ไปเลยเจ็บมาก
เดี๋ยวล็อกซี่เดี๋ยวล็อกซี่มันมาด้วย
เลสยัด
อ่าทอนกลางนะ
ค่อยๆเล่นนะ
ได้เวล
สวย
ทอนไปทอนไปทอนไปเห็นไหม
โอเคโอเค
เอาลง
ลากเลสออกให้แล้ว
ปาล์มขึ้นมาคัดทอนเนี่ย ได้ปะวิ่งคัดมานะ
อืม
แดงยังอยู่นะ
ผมไม่ได้ไป กลางนะไม่ได้รับกลางไม่ได้ไปช่วยด้วยผมยังไม่สี่
เออเราตอนล็อกซี่อะล็อกซี่ทำอะไรไม่ได้
เฮ้ย
เออฉี่ไปฉี่ไป
เดี๋ยวนะ จะบวกเลยก็ได้นะ
ผมรับล่างอยู่
กีฬาจบบนนะ
ผมไม่ได้ไปเติมกลางนะ
อืม
หาฟาร์มก่อนก็ได้
เอา
อ่ากีฬาดัก
เราเอาเล่นมังกร
มะนาวมังกรเล็ก
ฉี่อยู่ล่าง
กีฬากับทอนอยู่มังกรเล็กก่อนนะ
โอเคโอเค
บนสาม
เขาเลย เราตีมังกรเลย
เหมือนจะเอาดาร์กมากกว่า
ฉี่อยู่ตรงปุ่มนะ
นั่นนะ
ด้านล่าง
อ่ามันเปิดดาร์ก
ผมมี ถ้ามันมามันจะแบบเกินไป เราไม่ไปดาร์กนะ อุ๊ย
ปล่อยนะปล่อยนะมันจะยัดมันสี่อ่ะ
อะไรอะไรนั่นแหละดีแล้ว
อ่าฟิก
อีก
จับแล้วจับแล้ว
สี่นาทียี่สิบ
สี่
ล็อกซี่
สอง
ล็อกซี่จับแล้ว
ฟิกล็อกซี่สี่นาทียี่สิบสองนะ
ขี่อันติแล้วนะเรามาเรามาฟักได้ สิบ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 
กีฬาอยู่บู
กำลังไป
แค่นี้ รอไม่ต้องรอดักมันหรอก มันเห็นอยู่แล้วแหละ สวย
ต่อไปแล้ว
กำลังไปกำลังไป
เอ้าเชี่ย
ไม่
เล่นได้นะ
เล่นได้นะ
สวยสวยสวยเกมสวย
ได้เวเลสอยู่
โอ้โหตีกันคนละตัวเลย สวยเอาต่อปะ
อ่าพูดกันก็ได้
อ่าเดี๋ยว
ฉี่ฉี่จะตายอ่ะ
ว่าจะเอาตัวไหน
ได้ได้นะได้ได้นะ
ทอนลงไปทอนลงไปหา
อ้าว
เออกูตายกูตายแทน
โอม
เป็นกรรม
ไม่ทัน
ใบแดงใบแดงเลยได้ปะทอน
โทษทีโทษทีห้าวเอง
น้าหอมรับร่างให้ สวย
สามสี่ตามสี่
ป่านะ
ออกได้เพื่อน
ระวังนะ
ขึ้นมันจะเอามึง ผมลากบัว
พอเล่นมาเอา
ผมลากบัวออกนะผมลากบัว
โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยน timing ไปจบบนแล้วนะ
มันหายนะระวัง
มังกรเล็กอยู่
ลงเอลซ้ายนะ จับแล้ว ล็อกซี่จับแล้วล็อกซี่จับแล้ว
ฉี่อยู่ล่าง มันมาล่างหรือเปล่า อยู่ล่างสาม
บนสอง
เดินใส่ไปเลยได้ปะไม่มีใครเซฟมันเลย บนสองนะ
ล่าง safe safe หน่อยนะ บนอ่ะเล่นได้
หายแล้วนะล่างสามตัวหายแล้วนะ
เรียกตอดเวเลสให้มันแบบว่าเห็นเวเลสตอดเลยได้ปะมันแบบตัวผมมัน
ได้ มันหนีผมตลอดเลยมันอ้อม
โอเคโอเค
เทลงล่างมันอะรอ
มันไม่สู้ผมหรอก
มันน่าจะอยู่ป่าว่ะ
มันอ้อมนะ
ระวังล่างนะระวังล่างนะ
โอเคครับ
แค่แบบนี้รู้สึก
ล็อกซี่บนล็อกซี่บนล็อกซี่บน
เวเลสหาย
อมแล้วฟิกได้ปะ ถอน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 
ระวังโดนจับนะระวังโดนจับนะเวเลสอยู่นี่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ผมเล่นไม่ได้นะผมเล่นไม่ได้นะ
ผมผมไปหาถอนละผมไปหาถอนละถอนตายถอนตายชิบหายละ
ตายตาย
โลนะ
ตายสวย
สวย อ้าว
อุ้ย
ผมรับได้อยู่
ปาไปดันให้เพื่อนนะ
รอดผมรอดผมรอด
ระวังมันสองหนึ่ง
แข็งผมไม่แข็ง
ผมมาเติมอยู่
อ่าฉี่ไป
ผมเล่นไม่ได้แล้วนะฟอเรน เล่นไม่ได้แล้วรอรับอยู่รอรับอยู่รอรับอยู่
ได้มาหนึ่งครับ
ฉีมีอันติเขียนติไปละ
รอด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 
ตอนนี้
ฉีหมดนะไม่มีอันติ
ใครจะ
ปูมันขึ้นมันอะ
ผมไม่ได้ไปนะขอดูเลือดมังกร ตอนนี้ไม่ใครจะออกแต่เลือดไหมเดี๋ยวผมออกแต่เลือดด้วย
ผมออก
ฉี่ฉี่ผักแล้วฉี่ผักแล้ว
อ่าอยู่นี่
เอ้ยผมไม่ออกแต่เลือดดีกว่า
ผมออกตัดเลือดละไม่ตัดเลือด ฉี่ครึ่งหลอด
ระวังมาเล่นบนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเล่นล่างกับ
อติพิทักษ์
เล่นเล่นสามสองก็ได้เล่นสามสองไหม อาวุธคนละทางอาวุธห้าวเกินเพื่อน
อันนั้น
ระวังนะ
ไหว เอ้ยผมได้กลางเนี่ยทำไปเล่นไป
อืม
ฉี่หายฉี่หาย
บนสี่
เนี่ย
นี่รับได้สวย
รอด
เฮ้ย
เออผมขาดผมขาดผมขาดลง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 ไปทำล่างลงไปทำล่างผมขาด
ได้ปะวะ
บนตาย
ได้อยู่
บนได้แหละ
ไปไว้หน่อยบอลเล่นเดินไว้หน่อย
ไปสุดแล้ว
อือหือผมต้องไปช่วยเพื่อนว่ะเล่น
ไปเลย
มันได้
เอา
ไปเลยไปเลยไปเลย
แค่ไปช่วยฟอเรนเลยก็ได้
หมดแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าครูดาวเสร็จยังนะไอรอซี่
เฮ้ยเกินคนกันไปไหมสวยจับละ
ไม่ได้นะ
ฉี่ก็จะตายผมก็จะ
ได้
ไปไม่ทันนะนั่นอ่ะ
ตายนะ
โอ้โหไม่น่าเลยว่ะ
ล่างยังไม่ได้เคลียร์เลยผมไปรีแล้ว
อืมไม่ค่อยจะคุ้มเลย เดี๋ยวนะ
เป็นลงล่าง
อ่า
ล็อกซี่หายนะ
เรียงล่างหมดเลย
ลองมันดักป่า
ฉี่เสียแข็งไปแล้ว
บนก็มีคน
ซ้อนล่าง ไปเลยอยู่นี่
เสียเลส เฮ้ยไม่ได้เสียนี่หว่า
สลับเลยนะ
ครับสลับครับ
เฮ้ยเหลือเกิน ล่าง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 
เลเจ็บล้างเยอะมาก
ขึ้นต่อล่าง
ล่างกันหมด
ขาดมันขาดแล้วมันขาดแล้ว
ฉี่อยู่บนนะ
ระวังโดนนะ
โอเคโอเคโอเค
แค่ได้แค่ได้
มันรู้แล้วแหละ
งั้นผมกลับบนครับ
จับแล้ว
ได้ป้าแล้วเรามาเอากลางแทน
เอล็อกซี่จับฟิกนะ
อ่าเราตีจับแล้ว
ล็อกซี่ฟิกไปละ
ต้องมา
จะ
เก้านาที
ฉี่อยู่กลาง
ไม่ได้นะ
ผมนี้ผมนี้
ผมมาทำบนนะ
ชี้ผักแล้ว
ผมทำบนสูงเลย
กีฬาครึ่งหลอดจะตาย
มังกรมังกร รู้สึกว่าแครี่แช่เลนไปเลยได้ปะแล้วแบบพอแบบว่ามันมามันมาแบบอันเนี้ยเราก็ตี
กีฬาตาย
กำลังไปกำลังไป
ได้อยู่ได้อยู่
กำลังไปนะ
อ่ากลางต้องมีคนเคลียร์นะ
ผมผมเอง
รับอยู่
ฉี่ฉี่เจ็บ
อ่าร่างหาย ล็อกซี่ตรงกลาง
เกียร์กลาง
เวเลสอะตรงพุ่มนั้นแล้ว
น่าได้บนแล้วนะ เฮ้ยไม่เป็นไร
ไปเลยจะตายไปเลยจะตายไปเลยจะตาย
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดเล่นได้นะมีอม
ตอนครึ่งหลอด
มีอมเล่นได้นะ
เอาละได้
เฮ้ยโอ้จริง จริงที่เหรอ
ได้บนได้ล่างสวย
ผมไปรีแล้วนะ
ที่เพิ่มอะไรก็ดีนะ
ไปด้วย
แดงมันเกิด แดงเราเกิด ได้ ทำไปก่อนกันแหละ ใบไม่ออกสลิปสติงเหรอ
เอาเอาไปตีล็อกซี่อะ
เลยอยู่นี่
แต่จริงๆนะผมว่า มันออกจากเดี๋ยวมันก็แรงอยู่แล้ว
จะเอาเลยก็ได้อัน
ล้างแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แรงก็เลย
มาล้างแล้ว ท็อฟฟี่ล้างจับแล้ว
ฉี่น่าจะเติมก่อนนะ
อมอมหน่อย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 
ถอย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 ไม่เล่น
เฮ้ย เฮ้ยเกินไปไหมอ่ะ ตกใจแล้วเนี่ยอ้าว
เอาเอาไอ้เหี้ย
เอาชิบหายผมไปช่วยได้ปะ
หมด เอาผมแตกอ่ะ
เหลือคีบให้หน่อยได้ไหมล่ะ
<laughs>
ได้ไหมล่ะ เก็บไปเลย
อืม
เดี๋ยวผมไปตีคอง
เอาไปเลย
เรา ได้อยู่แล้ว
โอ้ยไม่ทัน
นี่แหละ
โอ้ยเฮ้ย
อยู่อยู่อยู่สวย
เย้เป็นรองเท้าตีไหวรองเท้ากันทีสี่ นิ่งอ่ะ
สวย ไอ้ฟอเรนตึงเกินไปไหมอ่ะ
กำลังไปรับนะ กำลังไปรับ
เฮ้ยอ่าเรียบร้อยโดน
นิ่ง
อ่ะมัน
ร้อย
พลิกกลับ
อืม ตึงไหมล่ะ
เนี่ยตึงไปไหมเล่า
<laughs>
เออ
ข้างล่าง
เดี๋ยวผมให้
ล่างไม่ได้เกียร์
เราอะ
น่าจะไม่ทัน
ผมว่าทัน
ไม่น่าทัน
ทันทันทันอยู่
โอเค ได้ดัก แอลขวา
มันแน่ปกติ
เรา เราเฟรนทำบนแล้วเราค่อยเล่นกันก็ได้
ผมว่าตอนนี้เรายัดได้เลยนะเว้ยของ
อืม
เราไฟไหวนะเว้ย
เรายัด เรากว่าจะได้ป้อมเรารอคีปเรารอยัดเข้าคีปก็ได้
ล่างสองตัว
เราทำกลาง
พิล่าเวเลส
สิบปุ่ม
จะต้องนาวฟ้า
เนี่ย
โอ้
ผมจะ
เยอะไป
วะ สวย ไอ้มังกร
พิล่าอยู่ล่างนะ
นอนนอนนอน
ฉีบน
ผมถึงทอนละ
เราจะตายกีฬาจะตาย
แต่เอาไป
ฉีพุ่มเลน
กีฬาเล่นไม่ได้กีฬาเล่นไม่ได้ไอ้ยผมตีผมตีล่างกันอยู่นะผมตีล่างกันอยู่นะ
ล่าง ผีผลักละ
เดี๋ยวนะเนี่ยถอย เดี๋ยวผมไปตีบน
บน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 มันไม่กัน
ถอย
เฮ้ยตีบนกันเลย
โอ้ยตีคนเดียวไม่ได้ดิ
เอา
โอเคโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปช่วย สาม
ชี้หมดชี้หมดแล้วชี้หมดแล้ว
กลางให้ได้นะ ล็อกซี่จับไปแล้ว สวยเอาเชียร์คีไม่มา
ตีเฉียนตีเฉียนตี
เขียนตีไปละ
อีกสิบ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยจะจับจะจับเนี่ย เอาชิบหายทำไมผมอีกแล้วอ่ะ
เยอะนะ
โอ้โหยเอ้า
ไอ้มันทำอะไร
อือหือ
เออ
อันตีไม่โดนเอาเรียบร้อย
ไม่มีอมนะ
นี่หวานเจี๊ยบทีมกู
เอาแล้วแล้ว
ว่าโยน
เรียกมาได้ไหมอะ
หาเรื่องก่อนหาเรื่องก่อนหาเรื่องก่อน
ผีผลักไปแล้วนะ
ทีในพุ่ม
โอ้โหตอนนี้ผมต้องเลี้ยงไปเลยว่ะ
มุดตีได้ป่าวะกีฬาอยู่ล่าง
ล่างล่างไม่มีคนรับ
ได้ได้นะ ตามตันได้ได้ปะ
เฮ้ย
ยำหน้ากูเลย ยำหน้ากูเลยเฮีย
ล่างคีบเข้า
ติดไปกันคีฟเลยก็ได้เดี๋ยวผมตีกับคิล่าเอง
ล่างไปตีกัน
กีฬาอยู่ล่าง
ต้องกันกลางนะฮะโหล
แตกกูแตก
ไปเล่นมาแล้ว
กีฬาอันติ
ใจเย็นใจเย็น
เอาล็อกซี่อันตีอ่ะ
ช่วยกันได้ไหมเนี่ย
เดินผิดอะไร
ได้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 เวลาบวกดูคนกันก็ได้ คนมันเท่ากัน
อ่าฉี่อยู่ ตรงพุ่มนั่น
เดี๋ยวผมขึ้นมาคุยกับลิ
มันกัดไม่เล่นล่างนะระวังนะ
โอ้มันดัก
ดักมันดักอยู่แล้ว
เออผม
รอเล่นฟอร์เรน
ผมถอยอยู่ผมถอย
ปิดได้นะ ผมกักสองตัวนี้ไว้อยู่อะอุ้ย
ผมไปรีนะผมไปรีนะ
วางวางจำนวนคนน้อยกว่า
เอ้ามันว่าว
เราดี
สวย เกม เจ็ดสิบห้านาทีละ
ไป
นั่นแหละนะ ขอคลิปตัวหนึ่งละกัน เอ้า มันจ่ายเยอะเป็นมันดีเหมือนกันนะเนี่ย
เขียนตีไปแล้วนะ
งั้นผมเคลียร์บนให้เคลียร์ล่างคนหนึ่งแล้วก็แล้วก็ขึ้นมาปล่อยล่างเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวผมไปทำร่างให้
โอเค
วันนี้ต้องมาเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย
ดาร์กเกิด
แต่เกิดแต่เกิด
รีบเคลียร์
ไม่ได้เกิด
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมโซน ซิปโซนขวารับก็ได้นะ
ผมอีกเวฟนะ
คิราไปแล้วคิราไปแล้วคิราไปแล้ว รีบหน่อยรีบหน่อย
กำลังไป
โผล่ โผล่ล่าง
กีฬาไปเคลียร์ล่าง
บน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 อีกทีหนึ่ง
อ่ารอพุ่มนกอ่ะ
มามา
กีฬายังอยู่ล่างอยู่
เนี่ยมันแยกกันหมดเลยอะสวย
ครับมีเตวุฒ
สี่มันสี่ สวยฉี่ตาย
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
แล้ว
เฮ้ย ไม่เอา
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
เคเคเค
กีฬาพุ่มหน้า
กอง
โอ้กอดกอดกอด
กอง อะไรก็ได้
เดี๋ยวผมรับกลางให้นะครับผมรับกลางให้
กีฬามันตัดเวฟนะ โอเค
ตอนนี้ฟอร์เรนเคลียร์ร่างบ่อยๆเลยนะมันเคลียร์ร่างมัน
ได้ ได้ได้
ก็ได้ ผมเสียเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะ
มานาหมด รีก่อน
แบบขอเกาะเกิดก่อน
ไม่ต้องเคลียร์กลางนะต้องมีคนทำบน
อืมผมว่าค้างเล่นไปเลยก็ดีนะ
ไม่ผมหมายถึงบน
บนบนบน
แล้วผมไปเคลียร์บน ชิปยืนให้คลิปตีได้ปะเดี๋ยวอาร์คมันเสียเลือดตีอะ
โอเค กีล่าหายนะ บน
ทอนอยู่ล่าง
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์
ทอนฉี่ล่าง ได้อยู่ป่าบูน
สองโอ้โหย คีร่าใส่หมดแล้วนะ คีร่าเคลียร์ไว้บน
หืม
เอาเลย
ฉี่ดัก
ไปปะเอาฉี่ให้ได้นะไม่ได้หรอ
ล่าตีนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ล่าตีละ
บายบาย
ยิง
ปั๊บหน่อย
ย้ำแล้ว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  ตัวหน้าก่อนได้นะเว้ยค่อยๆ
จับแล้ว
ไม่มีอันตีอ่ะไปไกล
หลอดสักนิดนึง
เอเวเลสเวนอมไปแล้วนะเวเลสเวนอมละลิงโดน
เจ็บ
อืมไม่ตัว
คลิปล่างมามา
ไม่พลาด
ปล่อยถอนแล้วมันขึ้นบ้านยากมากเลย
ต้องยัด <laughs> เออเฟืองอะ
เมื่อกี้
เรียนนะ
เราควร อะไรเว้ยเรา
ผมเลือดไม่พอนะ
ใช่ใช่
ถอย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 
ถอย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 
เมื่อกี้เราดูเล่นกล้ากล้ากลัวๆกันอะแต่ว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ที่มันยังจดแต่ถ้าข้างหน้าขึ้นมาไม่ได้นี่คือตึงแล้วนะ
อ๋อมันมาแล้ว
โอเค
มีมีใช่ เฮียไม่ต้องเอาแบบ
ที่ไล่ล่าง
หนึ่งนาที
หายหมดแมปว่ะ
ที่ล่าโผล่คนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวผมหักถอดนะ อุ้ย
แดงหายไปไหน
แดงอยู่นี่
อ้าว
แดงหายไปไหน
ไม่กล้าเข้าพุ่มเลย
ขี่มันทักเป็นว่าเล่นเลย เจอหน้าผักผักอย่างเดียวเลย เพราะว่าล็อกซี่อยู่พวกเนี้ย ไม่มี มันรู้นะผม
ผมทำล่างแล้ว
ไม่ต้องแดงขนาดนั้นก็ได้นะ
อืม
เล่นเป็นของเล่นเลย
ใจเย็นใจเย็น เริ่มตึงแล้วเป็นทอนอะไรอ่ะ
ท่อนตายเฮ้ย
มั่วทรงไม่ได้ครับ
เวเลสตัวเดียว
แต่เนี่ย เชี่ยมันรู้
เอ่อลองคีร่าไปเติมนะผมไม่ได้
จับนะ ปลาจับเบ้า
เอาละ
ไปเติมนะ
ฮะ
โอ้โหคีร่าอยู่ล่าง
บนโดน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 ไอ้ยล่างโดน
แรงดีแล้วนะ
เฮ้ยล่าง
ได้หมดได้ปะ
เฮ้ยได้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 คีร่ามา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมดเมดเสร็จไว้ไว้หน่อย
เฮ้ยเน็ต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 
ถมเลยถมเลยถมเลยผมแทงให้อยู่
โห
คนจับปะ
ใบอะ
ป้อมดีโคตร
ใจเกิด
ไปไว้เลย
ถอยถอยถอย
ไปไปไป กินงงชิบหายละ
หายจริง
ยังไม่ถึงทอนปิก
คองจะเกิดด้วยดิประเด็น เราได้ไปเลย
ยากเวง
จังหวะเคี้ยจัด
จริงจริง
ผักก็สวยเอง จะเกิดทันของปะวะไม่น่าทัน มีทอนด้วยดิ มาไปเลย รู้สึกว่าพวกเราทุกคนต้องชงให้ไปเลยวะ
มันจัดการแล้วก็
ผมคลิปบนจบได้นะ
ตุ๋ยแล้วล่ะ
ส่วน
<laughs> ตุ๋ยเลยเนี่ยผมคีบพิงตุ๋ยเลย ปีกเข้ากลางเลย
หรือไม่เราก็แบบทำเป็น ทำเป็นจะแบบว่าเคลียร์บน
มีใจดาบแล้ว
แล้วก็แบบคีป ซิปอมผ่านป้อมกลางแล้วก็ไปกันเลย
จริงนั่นแหละ
ได้นะ
เอาไหมมารวมเลย
ลองลอง
มีฟิกด้วย
รอก่อนรอมันก่อน ไอ้ทำสามเอฟแล้วเคลียร์ให้มันเข้าลึกๆเลยก็ได้ ล็อกซี่มันชอบดักพุ่มพุ่มแถวๆนั้นอะ ทำล่างได้ปะ
ได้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 
ระวังนะ
จะเล่นเว็บไหน
คีร่าอยู่บู
คิกซี่อยู่เอล เอ้ยล็อกซี่อยู่เอลซ้าย
เข้าใช่ปะ เนี่ยเนี่ยมันกักคีไว้อยู่อะ อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเอาใส่กับกูไปละ
รับอยู่
ฉี่ เนี่ยมันกักคีไว้อยู่ เฮ้ยล่างล่างล่างอะล่าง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 ผมอยู่กับพี่
ล่างสูง
บนสองบนสองบนสอง โอ้ยทำไมต้องเป็นเราด้วยวะ โอ้ยขอโทษ
เดี๋ยวเลย
เนี่ยเลย
ถอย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 
หายละ
โอ้โอ้โห ตาย
ถอยเลยถอยเลย
อย่าเต้นตรง
แย่
ชิบหายละ
แป๊บนึงนะ
ยำหน้ากูอีกโอ้ยไปเลย
ใบไหล
โอ้ย
โอ้โหนิ่งนิ่ง
โหด